สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ร่ำไห้ใจสลาย สามีร่ำไห้ถูกภรรยาที่อยู่กันมา สิบหก ปีนอกใจ แถมตรวจ ดี เอ็น เอ ลูก สาม คน ไม่ใช่ลูกตัวเองเลยสักคน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา สำนักข่าว South China Morning Post นำเสนอเรื่องราวของนายเฉินวัย สี่สิบห้า ปี ชาวมณฑลเจียงจี ประเทศจีน ที่แต่งงานกับภรรยาชื่อ นางหยูมานานถึง สิบหก ปี มีลูกสาวด้วยกัน สาม คน แต่วันนี้กลับพบเรื่องราวสุดช็อกที่ทำให้เขาหลั่งน้ำตากลางรายการโทรทัศน์ เมื่อเขาพบว่าภรรยานอกใจเขามาตลอด และเพิ่งมารู้ว่าลูกๆที่เขาเลี้ยงมาทั้งสามคน แท้จริงก็ไม่ใช่ลูกของเขาเลยสักคน นายเฉินให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์สำนักหนึ่งว่า ตลอดเวลาที่แต่งงานกัน เขาต้องไปทำงานไกลบ้าน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว และภรรยาก็ไม่เคยทำให้เขาสงสัยเอะใจอะไรเลย แต่ไม่นานมานี้เธอเริ่มไม่ยอมรับสาย ไม่ยอมวิดีโอคอล เวลาที่เขาติดต่อไป จนกระทั่งเขาลองติดตามเธอจาก จี พี เอส จนกระทั่งพบว่าวันที่หนึ่งมีนาคม ภรรยาไปอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาจึงแอบสะกดรอยตามไปดักรอที่โรงแรมดังกล่าว ก่อนจะพบภาพช็อกว่า ภรรยาออกจากโรงแรมกับชายอีกคน เฉินยังเก็บความลับที่เขาเพิ่งจับได้นี้เอาไว้ เพราะไม่อยากให้ชีวิตครอบครัวล่มสลาย แต่เขาก็เริ่มสืบเสาะต่อไป จนไปถึงการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของลูกๆทั้งสามคน จนพบความจริงที่ทำให้เขาล้มทั้งยืน เมื่อผลออกมาระบุว่าเด็กที่เขาเลี้ยงมาทั้งสามคน ไม่ใช่ลูกของเขาเลยสักคน เฉินทนไม่ไหวจนตัดสินใจไปถามความจริงจากปากภรรยา แต่ภรรยากลับโกรธเขามาก และไม่ยอมติดต่อกับเขาอีกเลย ตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ จนต้องมาออกสื่อ ขอให้ช่วยตามหาครอบครัวของเขาด้วย ซึ่งเฉินปล่อยโฮกลางรายการ ถึงความอัดอั้นตันใจจากเรื่องช็อกที่ทำให้เขาเจ็บจนใจสลาย รายการโทรทัศน์สามารถติดต่อภรรยาของเฉินได้ และมีการโฟนอินเข้ามาพูดคุย ซึ่งนางอยู่ภรรยาของเฉินออกอาการไม่พอใจอย่างชัดเจน และโต้ว่าเธอไม่คิดว่าสิ่งที่เธอทำมันคือการนอกใจ และต่อว่าสามีว่าใจแคบที่คิดจะหย่าจากเธอ เพียงเพราะรู้ว่าลูกที่เลี้ยงมาไม่ใช่ลูกตัวเอง ทั้งที่คนมากมายก็รับอุปการะเด็กกำพร้ามาเลี้ยงเยอะแยะ เธอยังถามสามีว่ามีสำนึกบ้างไหม แค่เพราะรู้ว่าเด็กๆไม่ใช่ลูกทางสายเลือด ก็จะทิ้งไปเลย แบบนี้คงไม่ต่างจากสัตว์เท่าไหร่ งานนี้ทำเอาโลกออนไลน์ของจีนเดือดเป็นไฟ โจมตีนางหยูกันอย่างร้อนแรงว่า พฤติกรรมที่เธอทำกับสามี มันสุดจะรับไหว และเชียร์ให้นายเฉิน ฟ้องหย่า เรียกค่าเสียหายหนักๆไปเลย เพราะยังไงก็ชนะแน่ๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ